นะครับแล้วก็จะมาติดกิ๊บปีกนะครับ อันนี้เป็น ปิ่นโตนะครับลูกชายปิ่นคีรีนะครับบวกกับลูกสาวลอนนี่นะครับลอนนี่9ล้านแม่ดีเอโก้นะครับ ชุดนี้ก็ติดกิ๊บปีกนะครับเตรียมจัดส่งนะครับผม เพื่อความชัดเจนนะครับ วิธีติดกิ๊บปีกก็ติดประมาณ 50% ของกิ๊บนะครับ นี่นะครับ เพื่อที่จะ ขยายเวลาไก่มันโตนะครับกิ๊บปีกมันก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ติด แล้วก็เผื่อไว้ด้วยนะครับเผื่อโตนะอย่าให้โดนเส้นเลือดนะครับอันนี้มันขนมันเยอะนะ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับถ้าไม่โดนเส้นเลือดไก่ก็จะไม่เจ็บนะครับ ดูตัวต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็น กิ๊บ104นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็คอกนี้มีทั้งหมด5ตัวนะครับกิ๊บที่101ถึง105เนี่ย พ่อแม่เดียวกันแล้วก็แสดงว่าคอกนี้เป็นคู่เกิดกันนะครับเวลาเราจะเช็คกิ๊บนะ เพื่อความชัดเจนนะครับ นะครับ นะครับพยายามอย่าให้โดนเส้นเลือดนะครับแล้วก็ติดเผื่อ ลูกไก่โตด้วยนะครับมันก็จะ นะครับ ติดเผื่อโตนะ ไปนะครับ อันนี้ โอเคนะครับขอบคุณครับ